บทที่ 59 รูปธรรมชั้นสูง ตอนเด็กๆ ตอนที่คุณเข้าโรงเรียน คุณก็ต้องไปอยู่ที่นั่นกับพวกเขาใช่ไหม ที่ตึกใหญ่นั่น ผมถามพร้อมชี้ไปยังอาคารหลังใหญ่บนภูเขา ซึ่งอาคารหลังนี้สามารถมองเห็นได้จากทุกๆที่ในเมือง ใช่ แต่พวกเด็กๆจะได้รับอนุญาตให้อยู่แค่2ชั้นแรกเท่านั้นนะ เธอตอบ เล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง คือผมก็อดรู้สึกวิตกไม่ได้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ผมอยากจะเก็บข้อมูลให้มากที่สุดนะ ในแง่ไหนล่ะ เธอถาม เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปธรรมชั้นสูงที่อาศัยอยู่ที่นั่นก็ได้ รูปธรรมชั้นสูงหรือ ที่เห็นได้ชัดเลยคือ พวกเขาเหล่านั้นจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก มันเป็นความรักที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างพวกฉันมี ถ้าคุณอยู่ใกล้พวกเขา คุณจะรู้สึกได้เองว่า ความรักของเขานั้นแผ่ไปทั่ว เธออธิบาย แล้วอีกอย่างคือ พวกเขาจะมีทักษะในการใช้พลังจิตเช่น ยกก้อนหินหนักเป็นตันๆได้ด้วยพลังจิต บินด้วยยานความเร็วสูง ที่ทำงานประสานกันระหว่างเครื่องจักรกลกับจิต เขาสามารถเข้าไปกำหนดจิตให้คนทำตามที่เขาสั่งได้ เช่น กำหนดให้เห็นภาพลวงตาอะไรอย่างนี้ ฉันเคยได้ยินพวกพี่ๆเขาเล่าให้ฟังอีกทีนะ เธอเคยเห็นเขาทำอะไรแบบนี้ไหม ผมถาม ไม่เคย เคยเห็นแต่ยานที่มันบินขึ้นจากยอดอาคาร ถ้าเธอคอยจับตามองที่ยอดแหลมเหล่านั้น บางทีเธอก็จะเห็นมัน แต่มันเร็วมากนะ มันจะมีลักษณะเป็นแค่จุดสีขาวๆ ลอยขึ้นแล้วก็หายวับไป ไหนๆ ขอลองดูหน่อยสิ ผมมองไปยังยอดอาคารใหญ่ที่อยู่เกือบถึงยอดเขา ผมจ้องมองอยู่สักพักใหญ่ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ผมหันไปบอกโคฮารุ คือยานเหล่านี้ไม่มีเวลาขึ้นลงที่แน่นอนนะ เท่าที่รู้มามันจะขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แล้วภารกิจส่วนใหญ่ก็คือการเดินทางไปที่ดาวโลกของเธอนั่นแหละ เธออธิบาย น่าตื่นเต้นจัง ผมพูด ไม่รอดูแล้วดีกว่า เอาไว้ว่างๆค่อยมานั่งดู เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีไหม ผมเสนอ เราเดินต่อไปเรื่อยๆตามโซนอาหาร แล้วก็ทดลองกินเกือบทุกอย่างที่เห็น เพราะส่วนใหญ่เขาจะทำออกมาน่ากินทั้งหมด บางอย่างรสชาติอร่อยถูกปาก บางอย่างก็รสชาติแปลกๆ ตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงทำเป็นชิ้นเล็กพอดีคำ เพราะเรากินไปได้ประมาณ 20 กว่าอย่างก็เริ่มอิ่มแล้ว มันยังมีอีกเป็นร้อยๆอย่างที่ยังไม่ได้ชิมเลย แล้วเหล่ารูปธรรมชั้นสูงเขากินอะไร และประกอบอาหารกันอย่างไรหรือครับ ผมหันไปถามโคฮารุ พวกรูปธรรมชั้นสูงมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือมนุษย์ธรรมดาแบบเรานี่แหละ กลุ่มนี้จะมีคนจัดอาหารขึ้นไปส่งให้ทุกวัน วันละ2เวลา กับอีกพวกหนึ่งเขาไม่ได้กินอาหารแบบพวกเรา จะบอกว่าเขาไม่กินอาหารเลยก็ไม่ใช่ เขามีอาหารเป็นอากาศ แสงและเสียงค่ะ เธออธิบาย ฮะ กินอาหารเป็นแสงงั้นหรือ ผมย้ำคิดว่าฟังผิด ใช่ค่ะ เนื่องจากรูปธรรมชั้นสูงเหล่านี้ เขาจะมีร่างกายที่ละเอียดกว่าเรา จะบอกว่ามีสภาวะเป็นรูปธรรมที่เข้าใกล้ความเป็นพลังงานเป็นหนึ่งลำดับ ถัดจากเราก็ได้ คือเขายังมีทุกอย่างที่หยาบอยู่เหมือนกัน ยังสามารถจับต้องได้สัมผัสได้ เวลาสัมผัสกับเขาจะรู้สึกเหมือนสัมผัสกับผ้าไหมนุ่มๆ เธอพูด ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องกินอาหารที่หยาบ จำพวกวัตถุธาตุเข้าไปในร่างกายแล้ว การบริโภคแสงของเขาก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยการดูดซับเอาจากการกินพืชหรือสัตว์เหมือนอย่างพวกเรา เขาสามารถรับพลังงานชีวิตจากแสงแดดได้โดยตรงเลย คล้ายกับการสังเคราะห์แสงของพืช ถ้าพวกเขาขาดแสงเขาก็จะตาย ถัดมาก็คืออากาศ อากาศเป็นวัตถุธาตุที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสสารกับพลังงาน มันมีความละเอียดที่สุดในบรรดาสสาร ในขณะเดียวกันมันก็มีความหยาบที่สุดในบรรดาพลังงาน ดังนั้นอาหารที่หยาบที่สุดของรูปธรรมชั้นสูงก็คืออากาศ ลักษณะการบริโภคอากาศของเขาก็เหมือนกับเราคือทางจมูก สุดท้ายคือเสียง หรือพวกเราเรียกมันว่าคลื่นความถี่ เสียงถือว่าเป็นอาหารที่มีความจำเป็น ไม่แพ้อาหารชนิดอื่นๆของพวกเขา การที่เขาบริโภคเสียง ไม่ใช่ความบันเทิงเหมือนกับพวกเรา เสียงที่มีคุณภาพหรือเสียงที่ผ่านการเรียบเรียงมาอย่างดี มันคืออนุภาคคลื่นความถี่ที่สามารถนำไปปรับค่าเรียงตัวของอณูเซลล์ละเอียดที่อยู่ในร่างกายของพวกเขา ให้มีความเป็นระเบียบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และนี่คือที่มาว่าที่เชิงเขาจะมีนักร้องนักดนตรีผลัดเปลี่ยนกันไปบรรเลงอยู่ตลอดเวลา และเมื่อรูปธรรมชั้นสูงไม่ได้กินอาหารหยาบเข้าไปในร่างกาย พวกเขาก็ไม่มีความจำเป็นต้องขับถ่าย หลังจากกินอาหารจนอิ่ม เราสองคนก็ไปนั่งฟังเพลงในจุดต่างๆ ที่เหล่าศิลปินนักดนตรีกระจัดกระจายตัวเล่นอยู่ทั่วบริเวณลาน เราไปเจอนักดนตรีกลุ่มหนึ่งที่มีรูปแบบการเล่นเครื่องดนตรีหลายๆชนิด ประสานเสียงกันอย่างไพเราะ ผมกับโคฮารุรู้สึกถูกใจการแสดงของนักดนตรีกลุ่มนี้จึงนั่งฟังอย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลามารู้สึกตัวอีกทีเกือบจะเย็นแล้ว ตายละโคฮารุ เย็นแล้ว ใครเอิญจะดูเอาหรือเปล่าเนี่ย ที่เราทะเลถลายกันจนเย็นขนาดนี้ ผมพูดขึ้นขณะที่เธอกำลังซบที่ไหล่ผม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันส่งกระแสจิตไปบอกท่านแล้วว่า ฉันมาเดินเที่ยวเล่นกับคุณที่ลานกลางเมือง คงจะกลับไปเจอกันที่บ้านเดวิดเลยตอนมืด เธอตอบ นี่เริ่มเย็นแล้วเราไปกันเลยไหม ผมบอก ก็ได้ค่ะ คุณไปที่บ้านเดวินถูกไหม ผมถาม ฉันจำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวลองถามดู เธอตอบ ละแวกที่เดวินอยู่ คือข้ามสะพานกลางเมืองนับไปอีก3บล็อก เธอพูดพร้อมกับท่าทางเหมือนกำลังสื่อสารกับทางโน้นอยู่ เดวินบอกว่าหาง่ายมาก หลังจากข้ามสะพานไปแล้วเดินไปอีก3บล็อก ก็เลี้ยวขวาเดินไปจนสุดถนน บ้านหลังทางขวามือ บ้านของเขาจะอยู่ติดกับลำคลองเล็กๆ ก่อนจะข้ามสะพาน เราไปกันเถอะ ผมชวน ทันทีที่เราเดินขึ้นไปบนสะพาน เพื่อข้ามแม่น้ำใหญ่ไปยังอีกฟากหนึ่งของเมือง ก็พบกับท้องฟ้ายามเย็น ที่ตอนนี้กลายเป็นฉากสีส้ม อมชมพู สามารถมองไปได้ไกลจนสุดลูกหูลูกตา ถนนบนสะพานนี้ กว้างพอที่จะทำให้เราเห็นท้องฟ้าได้แบบรอบทิศ มองไปที่ริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองข้าง ก็มีตึกตั้งอยู่เรียงราย ด้านหน้าของตึกเหล่านั้น ตกแต่งประดับประดาด้วยลวดลายปูนปั้นอย่างวิจิตรบรรจง ตอนนี้พวกมันเหมือนถูกฉาบทาไปด้วยแสงสีเหลืองทองของยามอาทิตย์อัสดง เมื่อมองไปตามถนนที่ไกลจนสุดทาง ก็จะเห็นภูเขาลูกใหญ่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารที่พำนักของรูปธรรมชั้นสูง ตระหง่านอยู่ปลายทาง ผมเดินโอบโคฮารุไว้ในอ้อมแขน พร้อมกับเดินไปอย่างช้าๆ เพื่อประวิงช่วงเวลานี้ให้เนิ่นนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ โคฮารุก็ดูเหมือนจะคิดเช่นเดียวกัน เธอเอามือข้างหนึ่งโอบกอดที่เอวของผม พร้อมกับหันหน้ามาสบตาผม ฉันจะเป็นคู่รักของคุณตลอดไปค่ะ เธอพูดเบาๆ เช่นกันครับ ผมตอบพร้อมกับกำมือของเธอไว้แน่น เวลามันช่างเป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดอีกครั้งหนึ่ง หากผมต้องใช้ชีวิตอยู่ที่โลกใบนี้ ผมคิดไม่ออกเลยว่าจะมีอะไรทำให้ผมมีความทุกข์บ้าง ผมมีคนรักที่แสนดี มีรูปกายผิวพรรณงดงามดุจนางฟ้า ผมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกิน ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินใช้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีบ้านอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโรคร้าย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีค่ารักษาพยาบาล ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะไม่ได้เรียนโรงเรียนดีๆ เป็นต้น แถมยังสามารถทำสิ่งต่างๆที่ตัวเองรักและปรารถนาได้อย่างไม่จำกัดอีกด้วย ทำไมโลกของผมถึงไม่เป็นอย่างนี้บ้างนะ ทุกๆคนจะได้มีความสุข ผมพูดออกมาเบาๆ นี่คือโลกต้นแบบที่สมบูรณ์ และโลกของคุณคือโลกแห่งความไม่สมบูรณ์ หรือโลกแห่งการลืม โคฮารุหันมาพูดกับผม โลกแห่งการลืมหรือ ผมถาม ลืมว่าที่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นอย่างไร คือที่พวกเขาต้องไปอยู่ที่นั่น เพื่อต้องต่อสู้กับความลืม หรือที่เรียกว่าความไม่รู้ เมื่อไหร่ที่คนบนโลกของเธอสามารถจำความสมบูรณ์แบบเหล่านี้ได้ เขาก็แค่เลียนแบบมัน เมื่อพวกเขาเลียนแบบมันได้สำเร็จ โลกของเขาก็จะเกิดความผาสุก เธออธิบายเบาๆ พร้อมกับมองผมแบบไม่กระพริบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เธอรู้ไหม เธอย้ำ ความกลัวและความวิตกกังวลทำให้ทุกอย่างซับซ้อน ผมฟังอย่างนี้แล้วผมรู้สึกสงสารคนบนโลกของผมขึ้นมาทันทีเลยครับ ผมแสดงความรู้สึก ใช่แล้ว พวกเราเฝ้าอวยพรให้ทุกคนบนโลกของคุณอยู่เช่นกัน เธอพูด เราสองคนเดินอย่างช้าๆ และเมื่อไปถึงบ้านของเดวิน ท้องฟ้าที่มืดสนิทพอดี ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าตามถนนทุกสายในเมือง รวมทั้งภายในบ้านของผู้คนนั้น มีแสงสว่างสีขาวนวลๆ ออกมาจากดวงไฟกลมๆ ซึ่งดูแล้วเหมือนหลอดไฟฟ้า ในเมืองนี้มีไฟฟ้าใช้ด้วยหรือครับ ผมถามโคฮารุ ขณะที่กำลังเดินเข้าไปในบ้านของเดวิน มันไม่ใช่ไฟฟ้าอย่างที่เธอใช้กันหรอก มันคือธาตุเรืองแสงบริสุทธิ์ มันถูกอัดลงไปในหลอดแก้ว ไม่ต้องใช้พลังงานใดๆ เราจะติดตั้งมันไว้ตามสถานที่ต่างๆในเมือง และแจกจ่ายไปให้กับบ้านที่มีความประสงค์จะใช้งานมัน เธอตอบ ไม่น่าเชื่อเลยนะ มันสว่างยังกับหลอดนีออนเลย แล้วทำไมคุณไม่เอาไปไว้ที่บ้านของคุณบ้างล่ะครับ ผมถาม ที่บ้านของเราไม่จำเป็นค่ะ พวกเราไม่ได้ทำงานกันตอนกลางคืน แต่คนในเมืองนี้ เขานิยมทำงานกันตอนกลางคืน อย่างนักดนตรีที่เขาสลับกันไปเล่นที่เชิงเขา เขาก็จะเล่นกันทั้งวันทั้งคืน หรือพวกศิลปินวาดรูปอย่างเดวินที่มักจะไม่ค่อยนอนกัน เขาวาดรูปกันทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน เธอพูด ใช่แล้ว ฮ่าฮ่า เสียงของเดวินดังออกมาจากในบ้าน ขณะที่เรากำลังเดินเข้าไป